ดอกสุพรรณิกาเริ่มออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งภายในสวนสาธารณะภูหล่น อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะภูหล่น อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ดอกสุพรรณิกาหรือดอกฝ้ายคำกำลังบานสะพรั่ง สีเหลืองอร่ามทั่วทั้งบริเวณ บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบ ไร่ และร่วงหล่นบนพื้น ดึงดูดให้ผู้ที่ผ่านไปมาบริเวณดังกล่าว แวะเข้าไปชื่นชมความงามของดอกฝ้ายคำ และถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเพื่อเก็บภาพความประทับใจโพสต์บนโซเชียล นายไพศาล ปีตาภานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารกล่าวว่า สวนสาธารณะภูหล่นมีเนื้อที่ประมาณ หกสิบ ไร่ จุดเด่นของสวนสาธารณะนี้คือมีต้นสุพรรณิกากว่า หนึ่งร้อย ต้น ซึ่งต้นสุพรรณิกาหรือฝ้ายคำนี้จะเริ่มออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่งเต็มต้น ในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งนี้เทศบาลได้มีการจัดตั้งจุดคัดกรองเบื้องต้น โดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการ ผู้ที่เดินทางมาชมความงามของดอกฝ้ายคำบริเวณด้านหน้าสวนสาธารณะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ครับสถานที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็น สวนสาธารณะภูหล่น ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบของเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร ทางเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารนี่ ได้มีการพัฒนามาแล้วก็ได้ปลูก ต้นฝ้ายคำนี่หรือว่าภาษากลางเรียก สุพรรณธนิกานะครับ มีความ สวยงามในเรื่องดอกไม้นะครับเป็นดอกสีเหลืองตามที่เห็นภาพด้านหลังนะฮะเทศบาลเราก็ได้มีการพัฒนาในการที่จะดูแลรักษาในเรื่องการบูรณะในเรื่องการใส่ปุ๋ยในเรื่องการตัดแต่ง แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวมา เที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูป ในสวนแห่งนี้ ซึ่งดอกสุพรรณนิกานี่จะออกประมาณต้นปีในช่วงประมาณเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์ เราก็ได้มีการเชิญชวนทาง เว็บไซต์ของเทศบาลแล้วก็มีการเชิญชวนใน สารต่างๆของเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมในสวนสาธารณะแห่งนี้ครับ ครับก็เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี มาเส้นทางถนนสถิตที่จะไปทางช่องเม็กนะครับ ก่อนจะถึงช่องเม็กก็จะผ่านผ่านอำเภอพิบูลมังสาหารก่อนแล้วก็จะผ่านสวนภูหล่นก่อนซึ่งระยะทางจาก ในตัวจังหวัดอุบลราชธานีประมาณสี่สิบสามกิโล พ้นจากซุ้มประตูเมืองของเทศบาลเข้ามาก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเจอสวนสาธารณะแห่งนี้ของเราครับ
สำหรับต้นสุพรรณิกาคนทั่วไปจึงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นดอกไม้คู่ฟ้า และเชื่อว่าปลูกต้นสุพรรณิกาไว้ประจำบ้าน จะทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะต้นสุพรรณิกาโบราณเรียกว่าต้นปาริชาติ คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ปลูกไว้ตามวิหารของพระเจ้าในสมัยพุทธกาล